แล้วก็หุ้นแนะนำของเราเรายังอยู่ในโหมด defensive อยู่นะครับเรายังอยู่ในโหมด defensive อยู่นะครับแล้วเราก็ยังมองว่าหุ้นนะครับที่ยังมีใช้คำว่ายังเป็นปัจจัยนะครับที่อาจจะยังเป็นหลุมหลบภัยในระยะสั้นๆนะวันนี้ผมขอมองเป็นในฝั่งของตัวโรงพยาบาลกับตัวรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับหน้าหุ้นของเราอาจจะดูแบบเอ่อเบื่อเบื่อนิดนึงนะนะแต่ผมเชื่อว่าหุ้นนะอย่างตัวเบมเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาจากประมาณสักเจ็ดบาทเจ็ดสิบนะครับขึ้นมายืนอยู่บริเวณประมาณแปดบาทนะครับขึ้นมาสองวันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าละนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ายังเป็นการเปิดโอกาสนะครับในการทยอยสะสมอยู่นะครับโดยหลักๆนะผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้มีการเข้าร่วมการประชุมนะครับสำหรับในฝั่งของตัว เบมนะครับซึ่งก็จะเป็นผู้แนะนำที่ผมพูดมาตลอดสองสัปดาห์นะจะพูดน้อยตัวนะครับก็อธิบายสั้นๆนิดนึงนะครับว่างบไตรมาสสามเรา preview ออกมาแล้วน่าจะอยู่บริเวณประมาณเก้าร้อยกว่าล้านนะครับและก็ Q โทษที คิว สอง เก้าร้อยกว่าล้านและ คิว สาม น่าจะสูงกว่า คิว สอง นะครับแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไป นะครับนั่นก็คือโครงสร้างสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีส้มอันใหม่ที่ผมกำลังจะบอกว่าผมว่าทุกท่านเนี่ยรวมถึงตัวผมเองเนี่ยนะครับเพิ่งเห็นภาพ เหมือนกัน นะครับผมเพิ่งเห็นภาพในฝั่งของตัวโครงสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มที่มันเป็นการล็อก อี ไอ อาร์ อาร์ นะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมสรุปสั้นๆนิดนึงแล้วกันพอดีเดี๋ยวตลาดจะเปิดแล้วนะครับผมสรุปแบบนี้แล้วกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนมองหุ้นหมาบางกลุ่มโดยเฉพาะในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นลักษณะ character คล้ายๆกับกอง REIT ก็คือเป็นเล่นในฝั่งของตัว Bond Yield Play นะครับต้องบอกตามตรงว่า character ตรงนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกนะครับว่าสมมติคุณจะมองความเสี่ยงของหุ้นแต่ละตัวมันจะมองแตกต่างกันไปแต่เงินเป็นหมื่นล้านที่ในช่วงที่ผ่านมาเอาเข้าไปกระจุกตัวเนี่ยอยู่ในโรงไฟฟ้าอยู่ในกอง REIT หลายตัวมากเลยนะครับที่เล่นลักษณะประมาณว่าทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่ากันยานี้อเมริกาจะเริ่มลงดอกเบี้ยซึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้หน้าหุ้นหันเข้า utility play defensive play แล้วก็ bond yield play เยอะมากอ่ากอง REIT ในหลายๆประเทศเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับผมกำลังจะบอกว่าธีมนี้นะครับมันเป็นธีมใหญ่จริงๆมันไม่ได้เป็นเหมือนลักษณะแบบเล่นรายวันนะแต่ถ้าเวลามันเป็นธีมใหญ่จริงๆในช่วงของกันยายนนี้เป็นต้นไปแล้วบ้านเรามีโอกาสที่จะ บี โอ ที คัดในช่วงของไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับคุณจะเห็น flow พวกนี้ไหลเข้ามาอยู่ใน bond yield play เยอะมากซึ่งโรงไฟฟ้าเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าโรงไฟฟ้าในระยะสั้นๆที่เป็น adder ที่มันกำลังจะหมด คุณจะเห็นเม็ดเงินตรงนี้ไหลออก แต่ถ้ามันเป็นโรงไฟฟ้าที่มันเป็น gas play เข้าใจได้ มันก็ยังอยู่ต่อของมันได้ เช่น จี พี เอส ซี บี กริม นะครับ เข้าใจได้ กราฟเข้าใจได้ แต่อีกหลากหลายตัวที่ adder มันหมดนะครับอ่ะสมมติอันนี้พูดให้เห็นภาพตามตรงเลยคือ เหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ อี เอ ลงมาก็คือ adder ใหญ่นะครับ กันกุลก็คือ adder บี ซี พี จี ก็คือ adder เสริมสร้าง power ก็คือ adder หลากหลายตัวมากที่มีเม็ดเงินไปกระจายอยู่ตรงนี้นะครับ ผมกำลังจะบอกว่ามันมีโอกาสที่ character play ของ bond yield ตรงนี้มันจะวิ่งกลับเข้ามา แล้วการบ้านที่นักทุนสถาบันกับต่างชาติตอนนี้ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าไอ้หุ้น character แบบเนี้ย นะครับ character แบบโรงไฟฟ้าที่ไม่ต้อง forecast เยอะมากว่าโอ้ยกำไรจะบวกลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ มันจะมันจะมันจะ stable cash flow แบบเนี้ย นะครับ คือตัวไหน ผมก็บอกกับทุกท่านเลยคือคือตัวนี้ นะครับ คือตัวของตัว บี อี เอ็ม นี่แหละนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ โครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ถูกล็อกบน อี ไอ อาร์ ผมว่าโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างดี แล้วหลายๆคนจะชอบคิดแบบนี้นะครับ หลายๆคนจะคิดเหมือนว่าเฮ้ยเวลารถไฟฟ้าเปิดใหม่ มันจะเป็นเหมือนโรงพยาบาลไหมคุณบอม ที่แบบโอ้ปี สอง ปีแรก คุณเห็นโรงพยาบาลเวลาเปิดสาขาใหม่นะลงทุกตัว ตอนนั้น บี ซี เอช เคยอยู่เฟสหนึ่งจุฬารัตน์เคยอยู่เฟสหนึ่งแล้วก็หลายๆอย่าง บี ดี เอ็ม เอส ตอนเปิดใหม่ก็อยู่ในเฟสหนึ่งเพราะว่าเปิดมาปุ๊บค่าเสื่อมเนี่ยโอ้กินหมด แล้วมันต้องใช้เวลาในการ ramp up ของคนไข้ นะเหมือนกันเลย แต่ในฝั่งของแคมเปญหรือว่าโครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้มที่เบมได้มาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโทษทีเมื่ออังคารที่ผ่านมาเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ความหมายคือไอ้ตอนเปิดของรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ย มันจะเป็นภาพกลับกันคือมันจะคุยกับกับ audit ว่าเขาจะมีการตัดค่าเสื่อมตาม ridership จะไม่ได้ตัดหนักแบบโอ้โหโครงการนี้เท่าไหร่แสนกว่าล้าน จะไม่ได้ตัดแบบโอ้โหช่วงแรก แล้วหนักเลย แล้วทำให้ พี แอนด์ แอล จะกำไรปีหนึ่ง สี่พัน ล้านลงไปเหลือ สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ มันจะตัดเป็นในลักษณะของ ridership เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยความกังวลเรื่องของการเปิดรถไฟฟ้าสายสีส้มที่จะมี cost หนักๆเข้ามาแสนแสนกว่าล้านละตีไปเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คนเข้าใจผิดอันเรื่องแรก นะครับ เรื่องที่สองช่วงเวลาของการเปิด ของรถไฟฟ้าสายสีส้ม จะเป็นช่วงเวลาที่ remuneration ของเบมที่ถูกแบกไว้หลายหมื่นล้านมาก หมดลงพอดี อันนี้คนไม่ได้พูดถึงเยอะ สายสีน้ำเงินเนี่ยโดนแบก remuneration ในการจ่ายให้รฟมเนี่ยหลายหมื่นล้านเนี่ยจะหมดลงแล้วในช่วงเอ่อ สี่ถึงห้า ปีตอนรถไฟฟ้าสายสีส้มเปิด เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์มันพอดีกันเลย ว่าเฮ้ยสีส้มไม่ต้องตั้งค่าเสื่อม ไม่ต้องตัดแบบเยอะ สอง remuneration ของสายสีน้ำเงินที่แบกไว้เยอะ สาม โครงสร้างนะครับของสายสีส้มค่อนข้างถ้าจะพูดตรงๆนะดีกว่าสายสีน้ำเงินเยอะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันก็ forecast ridership แตกต่างกันไป remuneration ที่ต้องจ่ายให้รฟมก็หนักมาก สายสีส้มเริ่มมีประสบการณ์แล้ว เริ่มมีบทเรียนแล้วว่า เฮ้ย งั้นเราก็จ่ายในลักษณะที่เป็น fare base บน อี ไอ อาร์ ไม่ใช่เหมือนสายสีน้ำเงิน สายสีน้ำเงินตอนแรกเนี่ยโหเหนื่อยมากกว่าจะผ่านช่วงเวลาการลงทุนจ่าย remuneration หนักๆมา สายสีส้มล็อกบน อี ไอ อาร์ และ remuneration ดีกว่าสายสีน้ำเงินเยอะมาก นะครับเยอะมากขนาดไหนหลักระดับแบบหมื่นล้านกับระดับแบบ สามสี่ หมื่นล้านอะ ที่มันแตกต่างกันไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าคนขึ้นน้อยจ่ายน้อยคนขึ้นกลางจ่ายกลางคนขึ้นเยอะจ่ายเยอะบน อี ไอ อาร์ อาร์ เก้าจุดเจ็ดห้า ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปคือเฮ้ยถ้าคุณลงไปในรายละเอียดแล้วคุณไปดูในตัวเลขจริงๆอ่ะเฮ้ยเทอมสายสีส้มอ่ะผมว่ามันดีกว่าที่หลายๆคนคาดการไว้นะครับแล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ประมาณการสายสีส้ม base บนสายสีน้ำเงินเดิมและคุณบน ridership แต่เทอมใหม่คนละเรื่องกันเลยนะผมบอกแบบนี้นะเทอมใหม่ที่เขาเจรจามาได้เนี่ยคนละเรื่องกันเลย นะครับไม่ต้องจ่าย fixed base บน remuneration สูงแบบ สามสี่ หมื่นล้านนะจ่ายบน อี ไอ อาร์ ซึ่ง fair play มากเพราะฉะนั้น character ของ BEM จะถูกมองแบบใหม่เลยนะครับมันอาจจะมองเป็นในลักษณะ bond บวกกับ growth คุณจะมองตัวรถไฟฟ้าเนี่ยคล้ายๆกับโรงไฟฟ้า ได้เลย นะครับแล้วไม่ต้องกังวล adder หมด นะ adder หมดรถไฟฟ้าเนี่ยโทษทีนะโรงไฟฟ้า adder เนี่ยในปีสองเจ็ดสองแปดเนี่ยหมดเป็นสิบโรงนะครับทุกคนในบ้านเราเนี่ยหมดอย่างมีนัยยะและกำไรหายไปเป็นครึ่งๆเลยนะมันจะกลายเป็นเป็นเป็นอ่างเลยนะกำไรของหลายๆตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันจะต้องทยอยไหลออกเหมือนกับ อี เอ ในช่วงปีนี้แล้วคุณจะเห็นโรงไฟฟ้าอีกหลายๆโรงที่มันจะมีเม็ดเงินไหลออกแน่นอนครับคนจะถามเข้ามาว่าไปใส่ในตัวไหนผมมองเลยคือถ้ารถไฟฟ้าสายสีส้มได้เทอม อี ไอ อาร์ มา remuneration ไม่ต้องจ่ายหนักแบบเดิม ridership ไม่อ่า forecast ของ depreciation แสนกว่าล้านตัดตาม ridership เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกเลยว่ามันคือ character ของ bond บวกกับ growth เลยนะ นะครับ character ของ bond บวกกับ growth เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจผมใช้คำนี้กันว่าผมไม่ได้คิดว่า BEM จะขึ้นแบบแรงๆแบบโอ้เล่นเป็นเหมือนแบบหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะแต่ผมมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันมีความ safe ของมันโครงสร้างรายได้มันมีความ safe เหมือนของมันนะครับการ ลงทุนโครงการนี้นะครับก็ บี บี แอล Secure Term แล้วคุณอย่าลืมนะ บี บี แอล งงมากเลยเนี่ยกล้าปล่อยทีเดียวแสนกว่าล้านให้เพราะฉะนั้นคือ อาร์ เอ็ม ของเขาเขาต้องมีการพิจารณาแล้วว่าไอโครงการสายสีส้มเนี่ยมันค่อนข้าง solid นะครับแล้วก็ลูกค้าสถาบันบางคนถามผมว่ามันเปิดมามันจะเหมือนส้ม เฮ้ยสายสีส้มเนี่ยเปิดมามันจะต่ำกว่าที่คาดไว้ครึ่งครึ่งเท่าตัวเลยเหมือนกับชมพูกับเหลืองไหมผมคิดว่าไม่ นะผมคิดว่าไม่นะผมคิดว่า forecast ประมาณการของชมพูกับเหลืองที่เคยทำไว้แสนห้าออกมาประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น มันคนละแบบกับสายสีส้ม นะครับดูจากสถานีที่เราเคยแชร์ไปนะครับดูจากในฝั่งของรูทที่น้ำเงินต่อเข้าส้มด้วยนะครับแล้วก็ดูจากหลากหลายทางผมผมไม่ได้คิดว่าเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า character ของ bond yield play บวกกับ growth ในแง่ของการรับเม็ดเงินถ้าโรงไฟฟ้ามีการเทเงินออกมานะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าที่ adder มันจะหมดผมว่า BEM เนี่ยแหละเป็นตัวรับ flow เลยนะครับเบื้องต้นเราทำ target price ไว้ที่ สิบบาทสามสิบ นะครับแล้วก็บวกกับทางด่วนเข้าไปอีกนะครับก็จะเปิด upside ถ้าสมมติบวกทางด่วนเข้ามาอีกสองบาทห้าสิบราคาหุ้นของเราก็จะอยู่บริเวณประมาณสิบ สิบสองบาทปลายๆนะสิบบาทสามสิบกับสองบาทห้าสิบอ่าก็คือสิบสองบาทห้าสิบถึงสิบสามบาทประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเปิด upside พอสมควรเลยนะจากปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่เพียงแค่บริเวณประมาณแปดบาท นะครับก็เบื้องต้นก็จะมองภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับ